พระอธิการศิริ อัคคจิตโต เจ้าอาวาสวัดเนินเสรี ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเจ้าภาพดำเนินงานจัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของที่ระลึก ในงานปิดทองฝังลูกนิมิต ระหว่างวันที่ 8-16 เมษายนนี้ ณ วัดเนินเสรีหมู่ที่ 11 ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนางพิลาพันธ์ ปจิตัง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนบูชาพระพุทธ พระศรีพัชโรดม เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัย พร้อมพระเกจิดังร่วมพิธีนั่งปรก ทั้งนี้เพื่อนำวัตถุมงคลที่ร่วมในพิธีพุทธาภิเษกวันนี้ มอบแด่ผู้เข้าร่วมงานพิธีเปิดในวันที่ 8 เมษายน และพิธีตัดหวายลูกนิมิตในวันที่ 16 เมษายน สำหรับโบสถ์หลังนี้ชาวบ้านเชื่อว่ามีความมหัศจรรย์ เนื่องจากมีความเกี่ยวพันกับตัวเลขเพียง 2 ตัวในเหตุการณ์ 4 อย่าง ระหว่างเลข 2 กับเลข 4 เริ่มจากพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์หลังนี้ในปี 42 ใช้เวลาสร้างแล้วเสร็จถึง 24 ปี ความกว้างของโบสถ์ 24 เมตร และมีความยาว 42 เมตร เป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้น 2 แผ่นดิน ระหว่างรัชกาลที่ 9 ต่อเนื่องถึงรัชกาลที่ 10 จึงทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ จึงแห่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกจำนวนมาก สำหรับงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเนินเสรี ตำบลกันจุ หลังพิธีเปิดในวันที่ 8 เมษายน โดยนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในแต่ละคืนยังจะมีมหรสพพร้อมสวนสนุกให้เที่ยวชมตลอดงาน และมีงานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 เมษายน โดยจะมีพิธีตัดหวายลูกนิมิตในเวลา 12:09 น.และพิธีอุปสมบทนาคหมู่ในเวลาต่อมา